ในโอกาสนะครับวันปีใหม่ไทยนะครับคือวันสงกรานต์ เสียดายว่า เราไม่มีโอกาสได้อวยพรท่านทั้งหลายในช่องโทรทัศน์พีท แต่ว่านะครับไม่ว่าจะท่านจะได้ดูจาก YouTube หรือจะในที่ใดก็ตาม ผมในฐานะประธานนปช ก็ขอให้พี่น้องประชาชน มีความสุข มีความปลอดภัย และก็มีความหวัง มีกำลังใจ และ รอวันเวลารอโอกาสที่จะได้พลิกฟื้น ชีวิต ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมือง ผมเชื่อว่า วันแห่งการรอคอยนั้นไม่ได้ยาวไกล สำคัญที่สุดก็คือการอดทน แม้ว่า รู้ว่าการอดทนในท่ามกลางความยากลำบากนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และขอให้มีความศรัทธาและเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชน อย่างน้อยที่สุดไม่ว่าความสุขจะมีเท่าไหร่ แม้กระทั่งเพียงเศษเสี้ยวก็ขอให้ท่านได้มี และก็ยังมีความหวังกำลังใจ พวกเราก็จะยืนเคียงข้างกันตลอดไปมีความสุขกันมากๆนะครับ